อืม หมาเขาไม่กินต้อง ต้มดีๆทำดีๆไม่งั้นหมูเขาไม่กิน เนาะ อืม ดู ดูเฉย <laughs> อ๋อ ไม่ให้ลูกกินนมแม่ <laughs> ดูดู ลุมแม่ นี่มาลุมมาลุม นอนทับนม <laughs> ดอนกูอยู่ไหนเนี่ยดอนกูเนี่ย นี่แม่ให้นมน้องให้นมน้อง นี่แน่ บิ๊กเบน หืม <laughs> เบน อย่า ฮานี่ดูลูก แม่ เขาแม่บุญธรรมเห็นไหม อุ้มบุญเนี่ยนี่อุ้มบุญนะครับบักบิ๊กเบนเลย อย่า ข้านี่ อุ้มบุญเห็นไหมเนี่ย ช่วยแม่เลี้ยงน้อง อย่า นี่เห็นไหมอุ้มบุญอย่างงี้เขาเรียกว่าอุ้มบุญ อย่าบิ๊กเบน ข้านี่ นี่หยังนี่ เห็นไหมช่วยแม่เลี้ยงน้อง ไม่ใช่ลูกเขาเนี่ยแต่เขารับผิดชอบไง เอา ข้านี่ ทับเขาอีก นี่แม่ทับลูกทำไมอ่ะ บิ๊กเบน ดู หมูสามชั้นหมูสามชั้น หมูสามชั้น <laughs> อ๋ออ๋อ อ๋อ บิ๊กเบน ไข่แฟบแล้วไม่มีไข่แล้ว อืม หยินหยางนี่เป็นอย่างงี้นี่หยินหยาง นี่เรียกว่าหยินหยางอย่างนี้เนี่ย โอ้ นี่ นี่หมูสามชั้นเห็นไหมหมูสามชั้น กี่ตัวเนี่ย <laughs> กี่ตัวเนี่ยโอ้โห เนี่ยลมกันเราอยู่ ตัวที่หลังไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นที่หลังเป็นแผลเนี่ย รอยก้อนหินหรือรอยทับไม่รู้เนี่ย เอาไว้เหนือต้นให้ เป็นบักห้าเนี่ย ต้นตัวนี้เนี่ย เข้าไปแล้วมันก็ไปเย่ สามชั้นเนี่ยสามชั้นเนี่ยหมูสามชั้น <laughs> แล้วความรักที่มันอบอุ่น อีกตัวนึงไหม <laughs> ลงกันลงกันลงกัน ก็นอนเลยเนี่ยนอนน้ำแหน่ <laughs> มันคิดว่าความรักแม่กับลูกนั้นเป็นไงไอ้ตัวนั้นที่เขาลูกเขาหายมันคิดว่าเขาจะรู้สึกไง นี่นี่ตัวนี้เนี่ย ตัวที่ลูกแม่เขาลูกเขาหายเนี่ยตัวนี้ โอ้ยเราตัวให้ ลูกเขาหาย ตัวเดียวที่เดินตามอยู่นั่น เพราะเขาจำกลิ่นลูกเขาได้นั่นน่ะ มันคือจำกลิ่นลูกเขาได้ มันเป็นหลักที่ว่าเป็นยังไง แต่ตัวนี้นี่คือแม่ที่แม่บุญธรรมแล้วก็ดอนก็เป็นแม่บุญธรรมอ่ะ ดูบิ๊กเบนบักห้าเนี่ย ดอน ดอลลี่ดอลลี่ รถ หืม อ๋อนี่ก็ต้น นี่ก็แม่ลูกเขาหาย หืม ใช่ไหมมันต้องกลัวมันต้องกลัว มาแหละ หืม โอเคเนาะ นอนเลย นอนเลยหืม ไม่กลัวหรอกนอนเลย เสียใจด้วยเลย หืม เสียใจด้วย หายมาอีกแล้ว บิ๊กแบน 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 <laughs> อย่า ห้ามไง อ๋อ มันก็มีอ๋อ <laughs> ไก่อบฟางไก่อบฟางไก่อบฟาง <laughs> นี่ผมพูดดีแน่แม่ แล้วตัวให้ มันเคยปลูกเฮียอะไรบ้างนี่กูปลูกเองนั่นแหละนี่ก็ปลูก นี่ก็ปลูกนี่ก็ปลูก คิดว่าใครปลูกล่ะ นี่ได้เฮียนะพวกนี้ไปตัดแม่งอิจฉาไม่กันต้นไม้ สัญลักษณ์คือกว้างใหญ่เท่าท้องฟ้าคืออะไรอ่ะ มึงรีสอร์ทแล้วไอ้เฮียพ่อมึงสอนรีสอร์ท นี่คือสิ่งที่จะเติบโตไปด้านข้างหน้าคือไงเนาะ บางอย่างคนเรามันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ความเข้าใจของความเป็นคนน่ะ เฮียจะไม่ได้รู้จักคำว่าต้นต้นคืออะไรอ่ะ เอาเงินต้นกับเงินดอก